มาดูว่าใจใจจะเอาหลอดขึ้นได้ไหม เพื่อที่จะกินน้ำ นั่นไง ฉลาดจริงๆ กินน้ำไม่กินน้ำ <laughs> ร่วง อ่ะ เสียบใหม่ เดี๋ยวเสียบให้ กินน้ำส้ม อ่ะ ขึ้นมาดิ เนี่ย ดึงขึ้นมาดิ ดึงขึ้นมา อ่ะ ร่วง ดึงขึ้นมา ดึงขึ้น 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 เร็วๆ ดึง ดึง ใจ ใจ นี่หลอดมัมมี่ แย่งน้ำมัมมี่กินแล้ว ไอตัวกวน